สุดปังเอเชียคว้ามงมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์นนทบุรี สองพันยี่สิบสาม ฌาร์ม-ไอซ์ ซีดี มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์จัดเต็ม รอบไฟนอลในธีม Metaverse ยิ่งใหญ่อลังการสมเป็นจักรวาลนนทบุรี ชามโอสถานนท์มิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สปี สองพันหก และไอซ์สารปนันซิตี้ไดเรคเตอร์มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์นนทบุรี จัดการประกวดมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์จังหวัดนนทบุรี ประจำปี สองพันยี่สิบสาม รอบไฟนอล ภายใต้คอนเซปต์ The Power of Charm พลังแห่งเสน่ห์ของผู้หญิง ที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงโลก เดินหน้าเปิดประตูนนทบุรีเพื่อเผยแพร่อัตลักษณ์ และวัฒนธรรมอันงดงาม ผ่านเวทีการประกวดที่ยิ่งใหญ่สู่สายตาชาวโลก พร้อมจัดเต็มโชว์แสงสีเสียงสุดล้ำในธีม นนทบุรีเมตาเวิร์สพร้อมเผยโฉม สิบเก้า สาวงามผู้เข้าประกวดในรูปแบบอวตารสุดล้ำ เรียกเสียงฮือฮากระหึ่มฮอลล์ณบริเวณ เอ็ม ซี ซี Hall ชั้น สี่ The Mall Life Store งามวงวานค่ะ โดยมีทีมคณะกรรมการรอบไฟนอลที่จะมาร่วมตัดสินมากมาย อาทิ นิ้งโสภิดา มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันสิบแปด ลูกเกดเมทินี เจ้าของสถาบันปรับบุคลิกภาพ Mouse by เมทินี ดีเจมะตูมเตชิน ดาราพิธีกรชื่อดัง แบงค์เดอะเฟส ครูปิงวชิรวิทย์ โค้ชนางงามชื่อดัง ตามชินโชติผู้จัดการศิลปินดาราชื่อดัง หมอพีนายแพทย์พุทธิพงษ์แห่งด็อกเตอร์พีคลินิก รวมด้วยปออันนบและโอราริก แชมป์รายการ The Winner Is ที่จะมาร่วมร้องเพลงโชว์บนเวทีสุดอลังการ อามกรกันรับหน้าที่พิธีกร นอกจากนั้นยังมีเหล่าคนดัง แอนนาเสืองามเอี่ยม มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง ไข่มุกชุติมา มิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์ส สองพันเก้า ลูกจันทร์ หรือด็อกเตอร์จันจิราจันโฉม มิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์ส สองพันสอง ปุยปิยาพร กรรมการผู้จัดการ ที พี เอ็น มาร่วมให้กำลังใจน้องๆ ผู้เข้าประกวดค่ะสำหรับรางวัลมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์จังหวัดนนทบุรีประจำปี สองพันยี่สิบสาม ผู้ชนะเลิศได้แก่น้องเอเชียอลงกรณ์มิตรมนุษย์ หมายเลข สิบแปด สาวสวยหน้าคมจากรั้วมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะ
สำหรับชามนะวันนี้ชามรู้สึกโล่งใจมากแล้วก็ภูมิใจในน้องๆทุกๆคนเลยทั้ง สิบเก้า คนทำได้ดีมากเลยค่ะ และนี่ก็คือโฉมหน้าท็อป ห้า ของเรานะคะ แล้วก็แสดงความยินดีกับเอเชียอลงกรณ์มิตรมนุษย์ค่ะ
เอเชียเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ ความรู้สึกตอนแรกเลยที่เขาประกาศว่าเรามงอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ยังตื่นเต้นแล้วก็ตกใจไม่หายเลยค่ะ แต่ว่าจริงๆมันเราทำด้วยความตั้งใจแล้วก็ passion ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าเราภูมิใจแล้วก็สามารถแบบก้าวผ่านในสิ่งที่เราแบบ อาจจะไม่คิดว่าเราจะทำได้ในวันหนึ่งแต่ว่าวันเนี้ยหนูเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็แบบดึงศักยภาพตัวเองเต็มที่ แล้วก็โชว์เต็มที่แล้วค่ะ แล้วพอมาถึงจุดจุดเนี้ยรู้สึกว่าขอบคุณแล้วก็ยินดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็หนูสัญญาว่าจะแบบพัฒนาตัวเองต่อไป จนถึงมง MUT เลยค่ะ
ครับครับพอหลังจากนี้ค่ะเอเชียจะต้องมีการพัฒนาในเรื่องไหนหนอเพื่อที่จะไปเวทีระดับประเทศนะคะ
เวทีระดับประเทศนะคะชามคิดว่าเราเตรียมพร้อมยังไงก็เตรียมไม่พอค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราคิดว่าเราพร้อมแล้ว แปลว่าเราไม่พร้อมค่ะ เพราะฉะนั้นเดินแล้วก็เตรียมตอบคำถาม แล้วก็เรียนภาษาอังกฤษทุกๆอย่างเลยค่ะ ไม่มีพักไม่มีเวลาพักค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะอ่ะถามวันนี้ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะวันนี้
ค่ะ
ก็ตื่นเต้นแล้วก็เกินความคาดหมายของหนูมาก เพราะว่าอันนี้เป็นการประกวดครั้งแรกค่ะ
ค่ะ
แล้วหนูก็พยายามเต็มที่ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่ช่วยสอนหนูในหลาย ๆ อย่างทำให้หนูพัฒนาได้เร็วขนาดนี้ค่ะ
ค่ะ
โอเคครับ
ฝั่งนี้เป็นไงบ้างคะวันนี้
ค่ะก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ Top ไฟว์ Miss Universe นนทบุรีค่ะ
ค่ะอ่าอ่ะฝั่งนั้นยังไงบ้างคะ
ค่ะตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็ยินดีมากที่ได้เป็นหนึ่งใน top ห้า ของ Miss Universe Thailand นนทบุรีปีนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็เกินความคาดหมายมากๆเพราะคิดว่าแบบว่าเป็นคนตัวเล็กแล้วก็ไม่สามารถมายืนตรงนี้ได้ แต่ว่าวันนี้พิสูจน์แล้วว่าคนตัวเล็กก็สามารถมายืนใน top ห้า ได้นะคะ
อ่ะเอเชียวันนี้อยากจะขอบคุณใครหน่อยไหม
ค่ะก็อันดับแรกเลยขอบคุณพี่ชามค่ะที่ให้โอกาสหนูได้เป็น MUT นนทบุรีในปีนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะ ที่คอยเป็นเบื้องหลัง แล้วก็ซับ support แล้วก็ผลักดันให้หนูมาอยู่ในจุดนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นหนูก็ต้องขอบคุณตัวหนูเองที่กล้าก้าวผ่านแล้วก็มาอยู่จนถึงจุดนี้ได้ค่ะ แล้วก็สัญญาค่ะว่าแม่จะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ